การ์ดใบนี้คือ เป็น S ร่าง Battle Mode skill คือไดโนเสาร์ ที่ใช้ super skill ถล่มได้ทุกลักษณะ ต่อไปเมื่อไดโนเสาร์นี้ใช้ super skill และชนะต่อสู้ไดโนเสาร์ ตัวนี้ นะครับ สามารถโจมตีในศัตรูคู่แข่งได้อีกครั้งนี่ ว่าไกลๆ มันเป็นการเล่นแสงนะอาจจะดูมึนๆหน่อย คลิปต่อไป ทีเรโน Battle Mode นะครับ ไดโนเสาร์ที่สามารถใช้ super skill ธาตุไฟได้ นะครับ ได้ทุกลักษณะ เมื่อไดโนเสาร์ที่สามารถใช้ super skill และชนะการต่อสู้คู่แข่ง เสียพลังเพิ่มอีก1หน่วย นะครับ นี่เป็นการลังแสงใบหนึ่ง
แต่สิ่งที่เราจะมาเปิดเผยในรายการวันนี้นะคะ เป็นความรักในอดีต
ฮาราซอโรฟัสเป็นแบบไดโนนะครับ ใน turn ของเราเมื่อไดโนเสาร์นี้ ชนะการต่อสู้ เราได้พลัง ชีวิตเพิ่มเป็น2หน่วย นะครับ
กำลังรอเอ๊ะเหมือนพี่เท่งจะพูดอะไรต่อ
ลืมไปให้ดูภาพ
งั้นให้เปิดเผยดีกว่าว่า
คาโนโทรัส
คุณเนี่ยไปแอบรักใครเข้า
เกินของเราถ้าไดโนเสาร์นี้ ชนะการต่อสู้ หากคู่แข่งไดโนเสาร์อยู่ในสนาม ได้ไดโนเสาร์นี้สามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนี่ภาพ วันนี้เราควรจะรีวิวไม่ควรจะคิดได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวรีวิว เดี๋ยวเอา S อันนี้ให้ดูก่อน S เป็นเหมือนร่างธรรมดา S Super เมื่อไดโนสแลชการ์ด S Battle Mode ด้วยวิธีการวางทับใบนี้ ในเดือนเราเมื่อไดโนเสาร์ ใบอื่นต่อสู้เราสามารถนำไดโนเสาร์นี้ ลง กองทิ้งจากนั้นไดโนเสาร์ที่ต่อสู้ได้รับสัญลักษณ์ปายิงฉุบของการ์ดที่จบการต่อสู้นี้ นะครับ อาจจะอ่านผิดอยู่งั้นเราขอจบกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ การ์ดใบนี้คือ เป็น S ร่าง Battle Mode skill คือไดโนเสาร์ ที่ใช้ super skill ถล่มได้ทุกลักษณะ ต่อไป ต่อไปเมื่อไดโนเสาร์นี้ใช้ super skill และชนะต่อสู้ไดโนเสาร์ ตัวนี้ นะครับ สามารถโจมตีในศัตรูคู่แข่งได้อีกครั้งนี่ ว่าไกลๆ มันเป็นการเรืองแสงนะอาจจะดูมึนเมืองหน่อย คลิปต่อไป
ใช่ค่ะ
ทีเรโน Battle Mode นะครับ
แสดงว่าปัจจุบันความรักคุณเป็นคนขี้เหงาอย่างนี้เหรอ
ไดโนเสาร์ที่สามารถใช้ super skill ธาตุไฟได้ นะครับ ได้ทุกลักษณะ เมื่อไดโนเสาร์ที่สามารถใช้ super skill และชนะการต่อสู้คู่แข่ง เสียพลังเพิ่มอีก1หน่วย นะครับ นี่เป็นการเรืองแสงใบหนึ่ง
แต่สิ่งที่เราจะมาเปิดเผยในรายการวันนี้นะคะ เป็นความรักในอดีต
พาราซอโรฟัสเป็นแบบไดโนนะครับ ใน turn ของเราเมื่อไดโนเสาร์นี้ ชนะการต่อสู้ เราได้พลัง ชีวิตเพิ่มเป็น2หน่วย นะครับ
กำลังรอเอ๊ะเหมือนพี่เท่งจะพูดอะไรต่อ
ลืมไปให้ดูภาพ
งั้นให้เปิดเผยดีกว่าว่า
คาโนโทรัส
คุณเนี่ยไปแอบรักใครเข้า
เกินของเราถ้าไดโนเสาร์นี้ ชนะการต่อสู้ หากคู่แข่งไดโนเสาร์อยู่ในสนาม ได้ไดโนเสาร์นี้สามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งนี่ภาพ วันนี้เราควรจะรีวิวไม่ควรจะคิดได้ง่ายเนาะ เดี๋ยวขอรีวิว เดี๋ยวเอา S อันนี้ให้ดูก่อน S เป็นเหมือนร่างธรรมดา S Super เมื่อไดโนสแลชการ์ด S Battle Mode ด้วยวิธีการวางทับใบนี้ ในเดินเราเมื่อไดโนเสาร์ ใบอื่นต่อสู้ เราสามารถนำไดโนเสาร์นี้ ลง กองทิ้งจากนั้นไดโนเสาร์ที่ต่อสู้ได้รับสัญลักษณ์เป่ายิงฉุบของการ์ดที่จบการต่อสู้นี้ นะครับ อาจจะอ่านผิดอยู่ งั้นเราขอจบกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ